นะครับผมจะให้แค่4หางนะครับ แม่ขอลูกไปซื้อสีฟัน แทบไทยมาใช้นะครับของเขาดีจริงหายจริงนะครับลูกเดี๋ยวผมไปลองดูนะครับ ขนาดอะไรนะ <laughs> ยาสีม่วงที่เขาไว้ทาปากนะฮะผมนึกว่าหมึกปากกานะครับทาแล้วยังไม่หายเลยครับ ทั้งไอ้ที่เป็นซอง10 บาทนะครับผมซื้อมาทาแล้ว2 วันไม่หายนะครับไอ้ยาสีม่วงผมซื้อมาทา2 วันก็ยังไม่หายนะครับ ตอนนี้ไม่รู้จะใช้ยาอะไรนะครับที่จะทำให้แผลในปากผมหายตอนนี้นะฮะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะครับทุกท่าน ผมไม่รู้จะทาอะไรแล้วนะครับผมนึกว่าผมทาเมจิกอันนี้นะครับตอนนี้ <laughs> สวัสดี 1,800 คนด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่ติดตามเพจผมอยู่แล้วนะครับให้กดแชร์1แชร์แล้วคอมเมนต์ด้วยว่าแชร์แล้วนะครับส่วนใครที่มาใหม่นะครับกดแชร์1แชร์ก่อนแล้วคอมเมนต์ด้วยว่าแชร์มาใหม่นะครับเพราะว่าผมจะได้อธิบายให้เข้าใจนะครับโอเคเนาะตามนี้ส่วนใครนะครับที่มาใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยส่วนใครนะครับที่มาใหม่ 1,900 คนที่อยู่ตรงนี้นะครับ เพจนี้คือเพจจริงนะครับเพจนี้คือเพจจริงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้ากลุ่มนะครับให้กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ เพจปลอมนะครับไปเจอเพจหมอเดามิตจูบอกว่านะครับเก็บเงินเข้ากลุ่มนั่นไม่ใช่เพจจริงนะครับเพจจริงคือกดลิงก์ปุ๊บได้เข้ากลุ่มปั๊บทันทีนะครับนี่คือเพจจริง นะครับเนี่ยคนกดเข้ามานะครับทุกท่านรอดูเลยนะครับคนกดกลุ่มเข้ามานะครับนี่คือเพจจริง นะครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับใคร 2,000 คนที่ดูตรงนี้แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับนี่เลยนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้มันจะเข้ามาทันทีนี่คือเพจจริง นะครับ ส่วนเพจปลอมที่ทักมาบอกผมว่า เก็บเงินเข้ากลุ่มนั่นคือเพจปลอมนะครับ นะตามนี้นะครับ ไปกันต่อนะฮะ ไปกันต่อนะครับ ผมจะให้แค่4หางนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ อย่าหัวเราะได้ไม่หายนะ ร้อนในเปล่าลองกินยาเม็ดน้ำเต้าทองค่ะซื้ออยู่ไหนครับ ยานี้ ยา เม็ดน้ำเต้าทองเนี่ยผมยังไม่กินนะครับกินยาขมน้ำเต้าทองแก้ร้อนในค่ะอาจารย์ผมยังไม่ได้กินนะครับอันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปลองซื้อมากินดูนะครับเพราะว่ายาซองละ10 บาทน่ะผมกินแล้วไม่หายนะครับ ส่วนยาไอสีม่วงเนี่ยนะครับทาแล้ว2 วันก็ยังไม่หายนะครับคุณแม่สุทินบอกนะครับยาสีเทพไทยนะ เดี๋ยวผมไปซื้อดู นะครับ กินเผ็ดกินเผ็ดเผ็ดกินน้ำเยอะ กินเผ็ดมันหายจริงเหรอครับผมแสบปากหลายวันแล้วนะครับผม ยอมกินเผ็ดมาหลายวันแล้วนะครับ ใช้ยาป้ายพรตาไก่หายขาดนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองไปซื้อดูน้ำเต้าหู้กับ ยา พรตาไก่โอเคนะครับตามนี้เดี๋ยวผมไปซื้อดูนะครับตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ นี่เลยนะครับชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้4เม็ด อาจารย์ลองไอติมทาดูสิคะนะครับ ร้านขายยานะครับยาขมเม็ดตาใบห่อหายชัวร์นะครับโอเคผมเก็บไว้หมดแล้วเดี๋ยวผมไปซื้อมาทั้งหมดเลยนะครับ เข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะนะครับเข้ากลุ่มได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมองให้ดูนะครับมีคนกดเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับ เนี่ยคนเข้ามาเต็มเลยนะครับเหลือที่ว่างอีก50ที่นั่งเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่มาใหม่และยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับเหลือที่ว่างอีก50ที่นั่งนะ ตัวสุดท้ายนะครับ963นะครับ ตามนี้นะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์จะมียาจีนค่ะทานแล้วหายค่ะหรือไม่ก็อมน้ำเกลือใส่แกงอุ่นๆค่ะ ผมจะบอกว่ายังไงดีนะครับผมลองทำมาหมดแล้วนะ <laughs> แต่มันยังไม่หายนะครับทุกท่าน ยาผงรุ่งอรุณยาขมเม็ดตาใบห่อ อ่ะโอเค ยาขมเม็ดตาใบห่อเดี๋ยวผมไปลองดูนะครับ อ่ะใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมทีนะครับ หายไวๆนะคะอาจารย์ขอบคุณมากไตโนโลนชนิดป้ายปาก โอเคนะครับใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมหน่อยนะครับ ช่วงนี้เพจทำไมเพจอาจารย์ไม่เตือนนะครับลองกดติดตามดูนะครับแล้วก็ลองกดแจ้งเตือนดูนะสำหรับใครที่มาใหม่นะครับอย่าพลาดนะครับให้กดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับให้กดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับเพราะว่าเลขลับจะมาในเร็วนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ คุณอรุณีสวัสดีค่ะอาจารย์สบายดีไหมคะที่ไทยเริ่มหนาวอย่างตอนนี้สวีเดนหนาวแล้วค่ะนะครับก็ หนาวแล้วนะครับแต่ว่าเป็นบางจังหวัดนะ ภาคอีสานเนี่ยเริ่มมืดแล้วนะครับไม่มีแดดเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะหนาวช่วงๆนะครับ ทุกท่านก็ตอนนี้หนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ โอเคนะครับผมไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเจ็บปากนะครับผมก็พยายามฝืนมา คุยกับทุกท่านนะครับก็อยากทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะครับก็ ใส่เสื้อหนาๆนะครับระวังด้วยนะครับเรื่องสุขภาพสำคัญนะครับดูแลสุขภาพกันด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับคุณลวงที่บอกเน้นตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมเน้นให้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสรุปให้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสรุปให้ส่วนรูดวิ่งตัวเดียวนะครับ5ส่วนใครจะลองนะครับลอง7บนลอง3ล่างนะครับตามนี้เนาะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเน้นให้นะครับชุดสรุปพรุ่งนี้ทุกอย่างนะครับ ก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แคปทุกชุดเลยนะครับเลขลอตเตอรี่เลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็เลข อะไรต่างๆนะครับจะสรุปให้หมดเลยนะครับโอเคเนาะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับเจอกันพรุ่งนี้ 3 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับเจอกันพรุ่งนี้ 3 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ